ปาทิโทจ้า มื้อนี้แดดฮ้อนแฮงคือซุมื้อละจ้า โอ้ย เบิ่งแหน่จ้า ลมอยู่จ้า แต่ว่าก็ฮ้อนฮ้อนจ้า มื้อนี้ก็มีเมฆแหน่นะจ้า มีเมฆหลายอยู่ บ่ฮู้ว่าฝนสิตกบ่บุจ้า อันฟ้าฮ้องมานี่หลายมื้อแล้ว มืด ฝนมาแล้วก็ลมพัดหนีหมดเนาะจ้ะ จักยามใดดอกสิตกมาให้ต้นยางนี่เนาะจ้ะ นี่ต้นยางพารานี่ ก็ได้ 3 ปีแล้วล่ะจ้ะ แต่ว่าก็อยากให้ตกมาอยู่จ้ะ เพราะว่าใส่ปุ๋ยคอกไว้อยู่เนาะจ้ะ เพื่อที่จะให้ต้นยางพารานี่ได้เขียวเนาะจ้ะ ถ้าเกิดว่าฝนตกมาแฮงๆ แต่ว่าบ่เคยตกแฮงพอที่จะให้น้ำแบบว่า ในงานนามีน้ำหงหลายจักเทื่อจ้ะ ตกมาพอส่ำหนึ่งนี่เนาะจ้ะ บ่พอฮอดว่าสิเปียกแฮงเนาะจ้ะ พอแดดออกมาซี้กะหน้าดินก็แห้งหมดแล้วเนาะจ้ะ มื้อนี้คาดว่าจักสิตกบ่ตกอีกคือเก่าล่ะจ้ะ โอ้ย ฮ้อนคักจ้ะ ลมก็ฮ้อนจ้ะ จนบ่อยากออกจากสวนยางเลยเนาะจ้ะ นี่ สวนยางใหญ่นี่ บ่อยากออกไปไสเลยจ้ะ อยู่แต่ในสวนยาง ขนาดนี้ถ่ายรูปนี่ก็ยังอยู่ในฮ่มเลยจ้ะ โอ้ย ออกไปบ่ได้ดอกจ้ะ แดดฮ้อนปานนี้ โอ้ย นี่ล่ะจ้ะ บรรยากาศมื้อนี้ ร้อนอบอ้าวเหมือนเดิมจ้า